กรอบที่สร้าง รูปลักษณ์ แห่งรูปและนามทั้งหลายเหล่านี้แหละ นะแล้วก็ถือครอง กรอบเหล่านี้มันสร้างรูปร่างรูปลักษณ์ก็จริง แต่รูปร่างรูปลักษณ์นั้น มันเป็นเพียงของชั่วคราวที่ปรากฏแล้วสลาย มีสัญญาไปจดจำว่ามีรูปร่างรูปลักษณ์นั้นอยู่จริงๆ จึงเกิด เป็น ความเป็นตัวเป็นตน ที่หนาแน่นขึ้นกว่าเดิม แต่ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ในเนื้อธาตุอันบริสุทธิ์ กลับไม่เห็นคุณค่าของความรู้นี้เลย เป็นอะไรก็ได้ เพราะในเนื้อแท้แล้วก็ไม่ได้เป็นอะไร ภายนอกเป็นอะไรก็ได้ แต่โดยแท้แล้วไม่เคยเป็นอะไร ภายในจะเป็นอะไรก็ได้ แต่โดยแท้แล้วก็ไม่เคยเป็นอะไร ความรู้ที่ไม่ได้เป็นอะไรกับอะไร ความรู้แบบนี้แหละ ที่พ้นแล้วจากทุกอย่าง เรียกว่า ศิโรราบให้กับธรรม ที่มันปรากฏเป็นไปในปัจจุบันนั้น เพื่อประโยชน์แก่มิติแห่งรูป เพื่อประโยชน์แก่มิติแห่งนาม นะ เพื่อเขาจะได้ <coughs> รู้จัก ถึงความ ไร้ตัวไร้เจ้าของแห่งรูปและนามนั้น เรียกได้ว่าอาศัยรูปนามเพื่อเรียนรู้รูปนาม เพื่อจะได้เข้าใจ รูปนาม เพื่อจะได้เห็นความ เป็นอนัตตาในรูปนาม คือมันไม่เคยมีรูปนามอันเป็นตัวเป็นตนหรอก มีแต่เพียงรูปนามที่ปราศจากตัวตน ความรู้ที่รู้ว่า รูป มันก็ไม่ใช่รูปหรอก นามมันก็ไม่ใช่นามหรอก เสียงที่พูดนี้มันก็ไม่ใช่เสียงหรอก เรามาปั้นแต่ง ให้เขาเป็นนู่นนี่นั่น แต่การปั้นแต่งนี้ มันก็ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงหรอก เป็นแต่เพียงอาศัยในปัจจุบันขณะ แล้วก็สลายในปัจจุบันขณะ